ล่าสุดที่ทางพันโทนายมอซอโฆษกกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงหรือ BGF ส่งมาทาง The Reporters เพื่อรายงานถึงความคืบหน้าในการดูแลชาวต่างชาติที่ทางกองกำลัง BGF ได้เข้าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติมาได้ กว่า 7,000 คน ในจำนวนนั้นมีชาวจีนกว่า 5,000 คน ซึ่งมีการจัดสถานที่ในการดูแลชาวต่างชาติทั้งในเมืองชเวโกโก เมืองเมียวดี เมืองเคเคปาร์ค เมืองตงเหมย และบริษัทหวันหยา ซึ่งมีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบในการดูแลชาวต่างชาติเหล่านี้ เนื่องจากว่ามีมากกว่า 30 ชาติ ในจำนวนนั้นมีชาวจีนมากที่สุดกว่า 4,860 คน หรือเกือบ 5,000 คน ซึ่งที่นี่คือศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยของกองกำลัง BGF ที่เมืองเมียวดี ทางพันโทนายมอซอบอกว่าได้มีการ เปิดพื้นที่เพิ่มขึ้นจากการที่มีการจัดสถานที่ไว้รองรับ ชาวต่างชาติที่ศูนย์บัญชาการ ซึ่งมีการ สร้างอาคารเพิ่มแล้วก็มีการสร้าง พื้นที่ในการดูแลเรื่องอาหาร ซึ่งนี่เป็นโรงอาหารที่มีการระดม เจ้าหน้าที่มาช่วยกันทำอาหาร ซึ่งเป็นอาหารกล่องวันละ 3 มื้อให้กับชาวต่างชาติ บริเวณโรงครัวก็จะมีการ ดูแลเรื่องสุขอนามัย ก็จะเห็นว่าคนที่ทำอาหารทุกคนก็มีการ ใส่หน้ากากอนามัย ใส่ถุงมือรวมถึงเรื่องของหมวกคลุมผมด้วยนะคะ ทางพันโทใหม่วสบอกว่าในระหว่างนี้ระหว่างที่มีการรอแต่ละประเทศประสานงานในการ รับชาวต่างชาติเหล่านี้กลับไปทาง BGF ก็ได้ดูแลเรื่องของอาหารอย่างเต็มที่นะคะ 7,000 คนนี้ค่าใช้จ่ายรวมกันแล้ววันละเกือบ 1 ล้านบาททีเดียวนะคะ เพราะว่ามีการทำอาหารวันละ 3 มื้อ การจัดสถานที่นะคะ มีคนที่อยู่ทั้งเป็นภายในห้องพัก แล้วก็อยู่ใน อาคารที่เป็นที่โล่งแจ้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย และนี่ก็เป็นจุดในการบันทึกประวัติค่ะ ที่มีทางตำรวจเมียนมานะคะ รวมถึงทางตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของเมียนมาเข้ามาทำเรื่องบันทึกประวัติ เพื่อประสานกับทางประเทศไทยและประเทศต่างๆในการส่งตัวชาวต่างชาติเหล่านี้กลับออกไปนะคะ เหมือนเช่นกรณีของชาวจีน ซึ่งขั้นตอนเมื่อประเทศต่างๆมีความพร้อมในการที่จะมารับคนของตัวเองกลับไปแล้ว ก็ถ้าจะใช้เส้นทางผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของไทยก็ต้องประสานกับรัฐบาลไทย และ แจ้งมายังรัฐบาลเมียนมาจะมีการส่งคนข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เพื่อไปที่ ฝั่งของ อำเภอแม่สอดค่ะ ซึ่งกรณีของชาวจีนนั้นก็จะทำแบบที่ทำเมื่อครั้งแรกก็คือว่าจีนก็จะส่งเครื่องบินมารับ ชาวจีน ที่อำเภอแม่สอด ที่ท่าอากาศยานแม่สอดนะซึ่งมีรายงานว่าจะมีเครื่องบินจีนมาอีกรอบหนึ่งในช่วงตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม ซึ่งชาวจีนนั้นนะคะจะมีการ ส่ง ผ่านสะพานมาแล้วก็นำขึ้นรถบัสเพื่อจะขึ้นเครื่องบินเลย โดยจะเป็นการผลักดันออกนอกประเทศนะคะ ไม่ต้องมีขั้นตอน ที่จะเสียเวลาในการตรวจสอบ เพราะว่าทางการจีนแจ้งว่าได้มาทำประวัติต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางไทยก็มีการบันทึกประวัติและรูปภาพไว้ ส่วนชาติอื่นๆ จะทำแบบกรณีของอินโดนีเซียก็คือว่าถ้า มีรายชื่อเรียบร้อยแล้วก็จะส่งข้ามมาอย่างอำเภอแม่สอด แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอน NRM แบบย่อที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ที่ด่านพรมแดนแม่สอด 2 และถึงจากนั้นก็ถ้าอินโดนีเซียเอาเครื่องบินมารับที่แม่สอดก็จะขึ้นบินจากแม่สอดเลย แต่ถ้าไม่มีเครื่องบินมารับที่แม่สอดก็จะนำขึ้นรถบัสเพื่อไปขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานดอนเมืองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประเทศอื่นๆ ก็จะทำในขั้นตอนเดียวกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วในระหว่างนี้ทาง BGF ก็จะดูแลทางด้านชาวต่างชาติไปก่อนจนกว่าที่จะมีการประสานงาน แต่ก็ยอมรับว่าในระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานั้นนะคะ หลังจากที่ได้เริ่มในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้ว และได้ช่วยเหลือชาวต่างชาติมา ทุกคนก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ภายในกองกำลัง BGF แต่ถ้าหากว่า ใช้เวลาในการดูแลนานกว่านี้ ก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัย จึงอยากให้แต่ละประเทศนั้นมีการประสานงาน ให้ชาวต่างชาติได้กลับไปโดยเร็วนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่ามีการจัดเรื่องของน้ำดื่มไว้ให้บริการด้วยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในศูนย์ที่ให้การดูแลชาวต่างชาติของกองกำลัง BGF ซึ่งพื้นที่ในเมืองเมียวดีก็ยังเป็นพื้นที่การสู้รบนะคะ เราก็จะเห็นว่าทหาร BGF เองก็มีพร้อมอาวุธนะคะ เพราะว่าก็ต้องป้องกันไม่ให้มีการหลบหนีด้วย กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนนะ อากาศค่อนข้างร้อน เขาอยู่กันในพื้นที่ที่โล่ง
ဒီနေ့ကတော့ကျွန်တော် တို့လက်ရှိပေါ့နော်14ရက်နေ့ကနေပြီးတော့မှ ဒီ နေ့ထိပေါ့ ကျွန်တော်တို့
ก็จะ เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ
အာ
มีอากาศถ่ายเทนะคะ
ဟို ယာယီ ကျွန်တော်တို့ ဒီထိန်းသိမ်း စခန်းမှာ
อันนี้พันโทไหนมอซอโฆษก BGF ก็ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาพม่านะคะ
အဲ စိန်နေစခန်း အသီးသီးမှာပေါ့ ထားရှိ ထားတဲ့
ยืนยันว่า
ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံ အစုံက
แม้ทาง BGF จะจัดระบบในการดูแลอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากว่ายังคงมีมาตรการในการ
ဒီ ကျွန်တော်တို့ နေရပ် ပြန်ပို့မဲ့ နိုင်ငံသား တွေကို ကျွန်တော်တို့ဒီ လက်ရှိ ကျွန်တော်တို့ အထူး
ตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดเน็ตจากทางการไทย
နှိမ်နင်းရေးအဖွဲ့ မှာဖွဲ့စည်း ထားတဲ့ ကျွန်တော်တို့၄ ဖွဲ့ရှိပါတယ်
ดังนั้นจึงอยากให้ทางการไทยช่วยพิจารณาในการทบทวนมาตรการ 3ตัดด้วยนะคะ
၄ဖွဲ့ မှာ ကျွန်တော်ဒီနေ့ကြီးကြပ် ရေး အဖွဲ့အနေ နဲ့ကျွန်တော်အဖွဲ့ ခေါင်းဆောင်
เพราะว่าได้รับผลกระทบของประชาชน
ကျွန်တော်တို့ မတ်ရှိတုံးလုံးပြ အောင်မူပြီးစော တီ ဦးဆောင်ပြီး တော့ကျွန်တော်တို့
และในส่วนของทางชาวต่างชาติที่ดูแลอยู่
ဒီ ကရင်ပြည်နယ် အစိုးရအဖွဲ့ တာဝန်ရှိသူ တွေ ကျွန်တော်မြောက် ခရိုင်
เนื่องจากว่าก็ ถ้าไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำมันการดูแล
က တာဝန်ရှိသူတွေ ကျွန်တော်တို့ ဒီ အဖွဲ့တွေ အကုန်လုံး ပူးပေါင်းပြီးတော့
ก็จะได้ทำไม่เต็มที่ เพราะว่าต้องใช้
ကျွန်တော် တို့ဒီနေ့
น้ำมันอย่างจำกัดในการที่จะให้ประชาชน
လက်ရှိ ထိန်းသိမ်းထား တဲ့စခန်းတွေမှာ နိုင်ငံသားတွေကို ကျွန်တော်တို့
ของชาวเมียนมาหรือประชาชนกะเหรี่ยง
လိုက်လံတွေ့ဆုံ တယ် သူတို့ ရဲ့ကျန်းမာရေးအခြေအနေ သူတို့ လက်ရှိ
ในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย
သူတို့
ได้ใช้ด้วย
နေရ ထိုင်ရတာအခက်အခဲ ရှိမရှိ
ดังนั้นจึงอยากให้แต่ละประเทศดำเนินการเร่งรัดในการมารับคนของตัวเองกลับไป
နော် နောက်ပြီးတော့ အဓိက လက်ရှိသူတို့ စားရေးသောက် ရေးအခြေအနေ ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ အဲ့ကနေ ဒီကျွန်တော် တို့ဒီချက်ပြုတ်တဲ့ချက်ပြုတ်ဆောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့လိုက်လံစစ်ဆေးပါတယ်ပြီးတော့ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်ခြင်းရှိမရှိပြီးတော့ထမင်းကျွေးတဲ့နေရာတွေကျွန်တော်လိုက်လံစစ်ဆေးပါတယ်ဟုတ်ကဲ့။
โดยเร็วที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของ โรงครัวนะคะ ก็จะมีการทำเรื่องอาหารให้3มื้อดิฉันก็เข้าไปดูมาแล้วเหมือนกันนะคะ ที่ในพื้นที่เมือง KK Park อันนี้จะเป็นโรงครัวภายในบก.ของ BGF ที่ เมืองเมียวดีนะคะ ก็จะมีเตรียมพวกกระทะอาหารเยอะมากนะคะ นี่จะเป็นเรียกว่าเป็น operation มนุษยธรรมนะที่ BGF บอกว่าก็จะทำเต็มที่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึงเมื่อไหร่ ระยะเวลาอาจจะยาวนาน แล้วก็ด้วยความที่ว่าชาวต่างชาติก็มีหลายชาตินะคะ อาหารบางอย่างก็ไม่ คือทำคล้ายๆแบบอาหารไทยนะคะ มีข้าวผัด มีแกงหมูแบบ ทางแกงพม่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องให้กินแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ซึ่งชาวต่างชาติเองก็มีหลายชาติถึง 30 ชาติด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็ ถ้าเป็นชาติประเทศอื่น